เก็บเบิ่งไปเก็บแม่
เก็บเนี่ย
เก็บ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 เหรอเก็บเบิ่งมันสิได้พอสามสิบสองบ่
มันสิได้ขึ้นบ่ มาไปฟิล์มมาเก็บเหรียญไปฟิล์ม
รู้คนไปอย่างเมื่อ
มาเข้ามา
รู้จะเข้ากล้องมาพิมพ์
น้ำข่าว
เอาไว้เยอะขึ้นที่ไหนที่ไหน
เอออย่าเพิ่งปาดทำพระ
มันจะต้องได้
ต้องล่าง จังจัง ก่อน
นี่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 
แม่หาแก้วบ่ บ่ได้เตรียมแก้วมา
เนี่ยเก็บก่อนเด้อ
เอาหมอ คน
เก็บออกมาเก็บออกมา
เอาคำว่าเก็บมันลูกเต้า
อ้าว คุยแขว
เก็บได้หลายก็ได้ แต่อยากได้หลายก็เก็บหลาย
ไผสิได้แขว
ปวดหา
เนี่ย แขวรูดติดหมอจอย แขวคือว่าอยู่ในกระเป๋า
เนี่ยโอ้ย
เก็บไหมล่ะฟิล์ม
เก่าไว้เก็บแล้วก็ไปนั่งเก่า
ตั้งแต่แขวรู้ต้นหุ่นย่ายเข้าไป
อ๋อ บ่ตอนเผานี่มีแขวบ่
เดี๋ยวแล้วรู้หมดแถวรอดมาก่อน
อืม
เอาล่ะ
เพียงกับเก็บแต่ละฟิล์มมันสิย่านหยัง ป้ายเขาป้ายน่ะ
เอาชิ้นใหญ่ๆเอาชิ้นใหญ่ๆ
แล้วข้างก็ต้องน่ะเออ
ใหญ่เพิ่นน่ะ แต่บุกปูง่าย
แขว
ไหน
เดี๋ยวบอกกันบอกเก็บไปแล้ว
เออเอาไว้ของดี เก็บไว้
ได้เลยมันบ่เนี่ย
ก็ว่าเหมิด
เราเอาตะกรุดให้
มันมัน
มันไผมันนั่น
เล่าตี
เรามีตะกรุดได้น่ะ
เล่ามันเป็นเกี่ยว
เกี่ยวมันเป็นนั่นดอก
สายหมอจอยนี่เบิ่ง
เพิ่นมาเป็นอีหยังเพิ่นมา
จักแล้ว
แต่ตะกรุดที่เพิ่นใส่อยู่ในบุกนั่นบ่เห็น
โอ้ย
เออเอาไว้
เนี่ยมันจะได้
บ่แม่นแขวดอกแขวมันก็เป็น
ขาวๆเนาะ
แฉก
เอาพอแล้วบ่
พอพอพอ
เอาพ่อบ่
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บในจักอัน
เอาย่างผู้ใดเบิ่งเก็บมา
เนี่ยเป็นยังคือซานซะแท้
เบียนบอกคือบัก
หนาวมันหนาว
คือสังส้มน่ะตอนแรกว่าบ่มีแขวหาได้คนสุดท้ายบ่ตัวแขวสังส้มน่ะส้มหน่อยน่ะบ่แม่น
แก คือตะกรุดเรา
ตะกรุด ต้องใส่ตะกรุดสมัยเราไม่นุ่ม
พอละพอละ
พอพอ
หลายหลายเติมแล้ว
หลุมอยู่ไหน
ไปไปทางไหนต่อนี่
เออนั่นละหมุนหมุนหมุนกลับแล้วกลับแล้วกลับเอาไปเท่เลยสินะไปลูกหลุมพุ่นแล้ว
พูดข้างหลัง
ไปครับไปล่างพุ่นล่างพุ่น
เดี๋ยวพามา
น้ำหอมไปนั่นเลย
เอาหมอมานะหมอหนาวจีเอาแก้วมาน้ำแก้ว แก้วแอวแก้ว อย่าแรงเด้อพี่เว้ยอืมมันสิล่มสิล่มหัวแตก อย่ายามไปไกลโลกว่างไว้เออ
ผมแล้ว
อืมกระดูกพญเลียน
ไม่ต้อง
อืมอย่ามาพี่อย่าบอกมาจากพระลูก
ได้ พระไม่ทำเผื่อมาทุ่งจานเพิ่นบอกไว้กูเตะน้ำเด็ก
ลากก่อนเด้ออย่ามันนั่งยิงก่อนนั่งยิงก่อนมันนั่งลงเลยอ่ะเอาสิล้างก่อนล้าง
ล้างจังได
นี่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 ล้างเทน้ำลงกระดูก
นี่นี่นี่
สายละแก้วนะ
ล้างแก้วน้ำ
ได้มาแล้วล่ะ เย็น
น้ำหอมบ่น้ำหอม
น้ำข้าว
น้ำข้าวมีอยู่
เอาน้ำหอมเออน้ำข้าวให้พระ
พดเบาๆเด้อ
เทลงมีซื้อเหรอลูก
คนหนึ่ง
แต่พอกับหนาวสั่นโดดๆเลยคุณ
มันจะกระเด็นใส่กันนะ
เงี้ยเงี้ยลูก
เงียงลง
เงียงขาหนึ่ง
อืม
เงี้ยมันไหลลงนี่เงี้ยมันไหลลงนี่
อันเจาะเจาะอันเจาะอันนี้นั่น
ว่างไว้นี่
เออลงแล้วนั่นได้อยู่
เจาะไหลลงหันก็ได้
จอยคือแทนที่จะเล่าหนาวแห้งหมดตัว
คนเมืองเหนือแท้ๆนะ
อยู่เขาอยู่ด้อยแต่คือหนาวครับ
คนมันหนาวเนาะเอ
ความหนาว
เฮาคือกันตัว
คอยมามักเท่าไดเลย หนาวเจ็บกระดูกเลยนะ
ทีแรกเราไปยืนก่อน
ไปแต่ละเด็กน้อย เด็กน้อย ไปล้างกระดูกพ่อใหญ่แต่ละนั่นไปเทน้ำใส่ไป พี่ฟ้าไป เสพไปอย่าหยอกกัน เสพ
มันยังอยู่มันยังอยู่
หลายอยู่หลายอยู่
ข้าวที่หน่วยหมู่บ้านหมู่บ้านยังสองเอามาอีกสองได้อยู่ดอกก็ไปพระอาจารย์
จะเอาไปให้ร้านคือจะที่ใส่ จะเอาไปให้ร้านคือจะที่ไปไหม
ไปแต่ละเด็กน้อยล้างดูกพ่อใหญ่ไป
อากาศเปลี่ยนแปลงไว้
เห็นบ่
ว่านี่ยังอยู่บ่คือบ่ยังที่ได้เมื่อวานก็มื้อนี้
เอาบ่ข้าวเด้อคือลูกหนาวได้ครับ นั่งไผ
ไปแต่ละมาพ่อใหญ่พาไปนะ มาปูพาไป นั่นเด้
มันเปียกน้ำแล้ว
เออ
อย่าจุ่มกูเด้
อ่าตักเด็กน้อยสองคนนี่เร็วๆเร็วๆคนละขันเร็ว
หนาวก็บ่ใช่
เทลงบัดนี้ เทหาดคนน่ะ
เทใส่กันไหนเทใส่กระดูกเลยลูกเด้อ
อ้าวฟิล์มฟีฟ้า สักดบดบสักดบดบใส่กับกระดูกนั่นถอย
ถอยถอยถอย
พ่อใหญ่สิ โอ้กระดูกขาดี
กระดูกขาวงามเนาะ
หมดแล้วบ่
หมดยัง
เอาม้วนเพิ่น
หมดแล้วก็ อาจารย์เอาถอยออกไป
ลูกพาไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยไหมลูก
ดึงนี่ล่ะ
เอามาพี่
มันอยากซอย
สองนั่นเอามาพี่ โอ้ยอย่าเข้ากล้อง
เพิ่นอยากซอยเพิ่นอยากซอย
มาพี่ญาตินะ
อย่ามาพี่ลูก
โอ้งามเด้อ
มันบ่ยานหรือว่าบักน้อยๆนะ
เดี๋ยวบอกไปใกล้ๆทีละ
เสียบออกมาทีละแล้วแล้วลูก
ตรงข้างหลัง
เอาผ่า
เอาผ้ามาหัว
เอาเลยครับ
โกนหัวเลย
บนหัวนี่เลย
อืม
คนจับมันก็สั่น
คนจับเห็นแต่หนาวเห็นแต่เย็นอยู่แล้ว แล้ว ตั้งทุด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 อยู่นั่น
จับใส่กันลูกเออเพิ่นสั่นเพิ่นหนาวเออจับได้ลูกบ่ผิดดอก จับเป็นดูผู้ใหญ่เท่า
ระวังอันรุดอันลูกรุดมือเด้
จับกันใส่โกดโกดใส่
กดมากดมา เปิดออก
หมุนหมุนหมุน
หันที่ล่ะ
ให้จับไว้ก็จับ
เนี่ยมา
อันนั้นหันอันหน่อยเออ
นั่งลง
คนซื้อเนาะหมอจอย
นั่งลง
ยืดไปเลยมันเป็นแดงดอกมันหนาวเพิ่นเนาะ ช่วยลูกเออเพิ่นสั่นนั่นเพิ่นเศร้าสั่นไหนบ่เท่าถือสวย
เอาเอาเอามา
เป็นผู้ละหน่วย
อันเอาไป พระคุณเจ้า
โอ้ยหมดหมดหมด
เก็บก่อน
นี่เข้ามาแม่
หมดหมดหมด
ที่น้ำบ่แน่นี่
เออเป็นหยังดอก
นักสอบไหนเป็นยังไงเอาไป
เป็นสนิมทางไหน
บ่มีน้ำบ่มี
ผู้ใดนอนโกนกินเด้อน่ะบักพร้าวน่ะ แม่กับลูก <laughs> หมอจอยกับแม่น่ะ
ม่นครับ เชิญครับ
โก้นแข่งกันอยู่เว้ย
มาเด้อบัดนี้พี่น้องป้องไปมาเก็บ
ให้มาได้ก็ยืม
โก้มือเยอะเลยก็ได้
ปิ้นน้อยๆนะครับเด้อจะเต็มกรูด
คนละชิ้นคนละชิ้นแถวเด้อแย่งกัน
อ้าวฟิล์มมาจับแม่ฟิล์มมันจับแม่ อันน้อยๆเด้อเฮ็ดให้มันเศร้าย่าน จับที่ละศพกระดูกพ่อใหญ่น่ะ มันได้เศร้าย่านลูกเอ้ย
สั่นดึกไว้
อันน้อยๆเด้อ ฟิล์มอันน้อยๆลุกมาย่างมา
ดีเนาะมันอยู่ในเก็บดูข้าวนี่ บ่ทันมัน
เออขนอขยอน
โยน่ะโยล้างหน่วย
อันน้อยๆลูกอันน้อยๆเออเอาแม่สองคนนี่เซฟฟีฟ้าจับแม่ลูกเร็ว เอากระดูกปูเร็ว
มันละบ่
มา
จับที่ละฟีฟ้า ย่านซ้ำ ย่านซ้
เอาเอาหมอมาเอาหมอมาเอาหมอมา
มืดมันละบ่
หมอมา
จะเก็บที่
ำก็เก็บติละ
กับเพิ่นให้ถือไว้
เมื่อก็มีตัวลูกเอ้ย
ไปกับเจ็บเจ็บขานึงเตี้ยล่ะ เอาเอาเอา เออ
เอาแต่พอปิดได้เด้อปิดตาได้
เอาละพี่ได้ละสั้นนั่น
เดี๋ยว
ก้อนขนาด
เอาก้อนใหญ่กว่าหมู
มันใหญ่เต็ม เตรียมจะหล่นเด้อ
พ่อใหญ่นี่เนาะ
ยันปิดบ่ได้
ไอ้จะก่อยได้หรอ
ยัง
แล้ว
ก็เฮ็ดติละก็เร็วติละ
ล่ะหนู
โอ้ยหนอตายกูตายอันน้อยๆอันน้อยๆเอาอันน้อยๆบ่ฮู้เรื่องเนี่ยน่ะ หยิบอันน้อยๆลูก เออนั่นล่ะ เอามาหยิบบักนั่น เออมันเก่งเดี๋ยวมันสีดน้ำออกมามันน้อยๆน่ะ
ปิดบ่ได้แล้ว
บ้ามอันน้อยๆลูกนั่นละเออ
เออ
นั่นตัว
มันเก่งแห้งเว้ย
มันฉลาดตัวมันสีดน้ำออกพร้อมพวก
บ่ได้บ่ได้อันนี้ปิดไปปิดไป
พอพอมันสิให้ มันสิให้ใส่กันพอ
เอาลง
เบิ่งนี่อย่างน่ะมึงเบิ่ง
อยากรู้ว่าเฮ็ดจังได
อืม
โอ้ยเดี๋ยวได้
มันซีดน้ำบ่เดี๋ยวมันฉลาด
หน่อยดีแล้วนี่
อืม
เอาไว้ไปที่ไหนพ่อใหญ่ดาว
เออ วนบรรลุ
ใช่ละต้นไม้งามๆบ่ได้เอามาปลูกเราบ่
เออ
มาบ่ได้เอามาบ่
บ่เอา
เอาเป็นหยัง
เนาะตามเขาบ่เป็นหยัง
บ่ได้เราเจห้องก็ให้ เจห้องตาไว้ดิเอาของแถม
เดี๋ยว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 ให้ให้เขาคิดอะไร
ถอยออกมาถอยออกมาหลวงตามาแล้วหลวงตาอยู่นั่นนี่
ยาว่าแต่ละพี่
มาพี่ หลวงตาจับบวชได้หลวงตามาปักไปก่อน
จะได้บวชแล้วเนี่ย คนเดือด
โพ่นบักเสือดำหุ่นไม่ต้องบวชผู้สลับภาษา
นี่
นี่นี่
โอ้พี่
เอาไว้เลยหลวงตาไว้เลยเด้อ
ไว้แฮนๆอยู่
เห็นบ่อยู่หลวงตาเลยเด้อ เห็นบ่
ไปลุกลุกลุก
ผ่าก็มีแล้วผ่าก็มี
ไปบวชไปบวชเบิ่ง
ผ่ามีผ่ามี
ยาประมาณแต่ละเฮ้ย
ไอ้แก้วไอ้นั่นขึ้นมาครับแต่อยู่ในหัน
ยังบ่ขุดท้องขึ้นมา
อืม
แม่นอยู่อยากพ่ออยู่ครับ มันบ่พ่อครับ
แก้ว
ตาน้องแข้งก่อนเห็นห้องคุณ
อยู่ใส่ท้องอยู่ใส่มันก็โหดีเถอะ
ห้องหน่อยนี่
มันก็โหดีเถอะ
นี่อันนี้เป็นน้ำ
ไปดีเด้อไอ้ที่เด้อ
เอ้ยปูดไปน้ำ
ขุดหญ้าเด้อจ้ะ สามเอา
สามเหงาเนาะครับ
มีหญ้าบ่นี่
นั่นคุณหยาหั่น
อย่างเด้อโอ
ใส่นี่ก็ได้ต้นนี่ก็ได้ต้นนั้นก็ได้
หยาทาง
ว่าเสือ
ที่รถบัส
แดง
สามเหงาหั่น
ไอ้คิวแดง
อาเทียมอาเทียม
ให้ไว้เถอะบ่ต้องไปเลยไป
นี่นี่มาพี่มาพี่มาพี่เอามานี่
โอโอแล้วเอิ้นโอพี่
นะก็หยาจะสามก้อนหรือหกไว้
หญ้าแห้งก็ได้ตัว
หญ้ายังก็ได้
เออน้ำหญ้าแห้งๆนะ สามเหงา
จะเอาไปใกล้วันนั้นแล้วงาม
เออสร้างมันก็เป็นพิธี
ๆครับครับครับเป็นปักไฟบ่บ่ถึงไปบ่
แล้วแล้วตอน
บ่แล้วปกติมันต้องถึงไฟขึ้น
จากแล้ว
คนละ
แล้วแล้วติ
แล้วคือถึง
เก็บอัฐิครับเก็บอัฐิ แค่นี้ก็เด้อ